ไอ้ศัลยกรรมบุฟเฟ่ต์เหมาจ่ายสองแสนเนี่ยอันนี้ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
มันถูกเกินไปหรือเปล่าคะหมอไว้ใจได้แน่นะ
ปกติก็ราคานี้แหละครับ ถ้าเป็นที่อื่นทำเนี่ยล้านถึงสองล้านบาทเลยนะครับ
ตกลงค่ะอีกสองวันฉันมาทำ
กินร้านไหนดีอะแก
เออนี่พี่
หืม
เมื่อวันก่อนนะ ฉันไปเจอยายฝนมา พี่จำยายฝนได้ไหม คนที่เคยทำงานที่เดียวกับเราอะ
อ๋อจำได้ทำไมหรอ
ก็จะทำไมล่ะ ยายนั่นนะนะไปทำจมูกมาใหม่โอ้โหยหน้านี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ สวยขึ้นตั้งเยอะ
อืมแล้วไงอะ
ก็ จะแล้วไงล่ะ ฉันก็แค่จะปรึกษาพี่ว่าถ้าฉันทำจมูกบ้างเนี่ย พี่ว่าดีไหม
หืมไม่ดีมั้งฉันว่าหน้าตาแกก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรอะ แล้วอีกอย่างนะ ก็เพิ่งมีข่าวออกเมื่ออาทิตย์ก่อนเองว่าหมอเถื่อนเนี่ยทำคนไข้อะ เสียโฉมไปเลยตอนนี้ตำรวจยังจับไม่ได้เลยนะแก แกไม่กลัวเหรอ
โอ้โห พี่ หมอในประเทศอะมันมีเป็นร้อยเป็นพันแล้วใครมันจะบ้าไปทำกับหมอเถื่อนเล่า พี่นี่ยังไงอะ คนจะสวยแทนที่จะสนับสนุน ดันมาห้ามซะนี่ อย่าบอกนะ ว่าพี่อิจฉาฉันใช่ไหม กลัวฉันจะสวยกว่าใช่ปะ
เน่ใครเขาจะไปอิจฉาแกที่ฉันพูดฉันเตือนเนี่ยเพราะฉันเป็นห่วงแกหรอกนะ
ฮึม พี่ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกพี่ห่วงหน้าตัวเองก่อนเถอะ พี่เนี่ยน่าจะทำศัลยกรรมบ้างนะดูดิจมูกปาก
เน่นางสวยนั่นปากแล้วน่ะ ฮะ
เฮ้ยพี่
อะไรอ่ะ
ดูนี่ดิ ศัลยกรรมบุฟเฟ่ เหมาจ่ายแค่สองแสนเองอะ ตรงนี้มันมีคลินิกมาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฉันไม่เคยสังเกตเลย
ฉันว่าคลินิกเนี่ยมันดูแปลกๆนะ จะมีที่ไหนอะศัลยกรรมบุฟเฟ่ต์เหมาจ่ายสองแสน ฉันว่าไม่น่าเชื่อถือหรอกไปกันเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ สนใจศัลยกรรมแบบตรงไหน ปรึกษาหมอได้นะครับ
หน้าคุ้นๆเคยเจอที่ไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณหมอ เออไอศัลยกรรมบุฟเฟ่ต์เหมาจ่ายสองแสนเนี่ย อันนี้ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
มันมันถูกเกินไปหรือเปล่าคะหมอไว้ใจได้แน่นะ
เอ่อปกติก็ราคานี้แหละครับ แต่ที่อื่นที่ทำแพงๆเนี่ยเพราะเขาคิดกำไรเพิ่มจากคนไข้ แต่ของหมอเนี่ย เป็นโปรโมชั่นพิเศษ เปิดคลินิกใหม่ไม่เน้นกำไรครับ
โอ้ยโคตรคุ้มอ่ะพี่
ฉันว่าคุ้มจนน่ากลัวสิไม่ว่า
อืม
เอ่อเอาเป็นว่าลูกค้ากลับไปตัดสินใจก่อนแล้วกันนะครับ หมอไม่บังคับแต่ว่าก็อยากให้เร็วๆหน่อยเพราะว่าโปรโมชั่นนี้หมดแค่สิ้นเดือนนี้ ถ้าเป็นที่อื่นทำเนี่ยก็เป็นล้านถึงสองล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โห งั้นตกลงค่ะ
คิดสวย
คุณหมอคะ ฉันอยากทำหน้าอกอะค่ะ
โอ้โหดีเลยครับ ตอนนี้คลินิกเราเนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับเป็นซิลิโคนนำเข้าครับเป็นซิลิโคนเกรด เอ เลยนำเข้าจากต่างประเทศ ปกติข้างหนึ่งแสนห้าถึงสองแสนเลยนะครับ แต่เป็นโปรโมชั่นของเราคนไข้สามารถทำได้ทั้งสองข้างเลยในราคานี้และสามารถทำอย่างอื่นเสริมได้แล้วแต่คนไข้จะพอใจเลยครับในราคา สองแสน บาท จบทั้งตัวเลยครับ
โอ้ยโคตรคุ้มอ่ะพี่ ตกลงค่ะ อีกสองวันฉันมาทำ
ยีสวย
ได้เลยครับ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับคนไข้มาก็โทรมาแจ้งได้นะครับ
ค่ะ
นี่ยีสวยแกจะทำจริงๆเหรอ
เอ้า ก็เออสิพี่ แล้วพี่ก็ไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะ เพราะที่ทำเนี่ยมันก็เงินฉัน ฉันไม่ได้ขอเงินพี่มาทำซะหน่อย ดูอะไรอยู่ปะ เนี่ยเดี๋ยวน้องทำหน้าอกสวยๆเอามาให้อวดด้วย
อ๋อทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ยเมื่อยจริงเว้ย ไม่มีใครทำบุญเลยเว้ย โอ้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 โอเคมีที่นั่งเว้ย โอ้ยเมื่อยเว้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยนะครับอ่าทำบุญหน่อยนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ตังค์เท่าไหร่เลย ทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยนะครับ ทำทานให้คนตาบอดมีอาหารกินด้วยนะครับ ได้บุญได้กุศลแรงนะครับ ทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยนะครับ
เฮ้ย นี่ลุง
ได้
มานั่งทำอะไรตรงหน้าบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
เออ เออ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 เดี๋ยวนี่บ้านใครเนาะลุงก็ไม่รู้
ถ้าจะขอทานนะ
อืม
ไปตรงนู้นนู้น
นี่ยายสวยหยุดเลยนะ แกจะไปว่าลุงเขาทำไมลุงเขาตาบอดแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราสักหน่อย
ก็ พี่ไม่เห็นเหรอว่าตาลุงตาบอดเนี่ย มานั่งขอทานอยู่หน้าบ้านเราอะ แล้ว
อืม
ถ้าคนอื่นมาเห็นน่ะเขาจะคิดยังไง
คนอื่นเขาจะคิดยังไงอ่ะก็ปล่อยเขาไปสิแกจะไปแคร์ทำไมวะ
นี่แม่หนูไม่ต้องเถียงกันหรอกลุงผิดเองแหละเดี๋ยวลุงไปที่อื่นก็ได้นะ เออ
ไม่รู้ชาติก่อนไปทำกรรมอะไรไว้เนาะ ชาตินี้ถึงได้เกิดมาตาบอด
ยายสวย หุบปากไปเลยนะแกใครสั่งใครสอนเนี่ยให้แกพูดกับคนแก่แบบเนี้ย
โอ้ย ฉันลืมไปอะว่าลุงแกตาบอด แต่แกไม่ได้หูหนวก โอ๊ยโทษทีนะลุง ฉันพูดตรงไปหน่อยอะลุงก็อย่าโกรธฉันเลยนะ
อืม อืมไม่เป็นไรหรอกจ้ะลุงไม่โกรธลุงชินแล้ว
เห็นไหมพี่ลุงแกชินแล้ว คงมีคนพูดกับแกแบบนี้เยอะอะ
ยายสวย เงียบไปเลยนะผีเจาะปากแกมาพูดหรือไง คุณลุงคะ ฉันต้องขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะคะอย่าไปถือสาวน้องสาวฉันเลยนะคะ
ลุงไม่ถือหรอกนะ คนบางคนมันก็เป็นแบบนี้แหละ บางคนเกิดมาเนี่ยร่างกายครบสามสิบสองแต่จิตใจมันพิการมันก็เยอะ
นี่ลุงว่าฉันเหรอ
เรา ลุงว่าไอ้พวกที่จิตใจมันพิการเนี่ยแต่ถ้าหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วหนูจะไปร้อนตัวทำไมล่ะ
อืมฉันไม่ได้ง้อนะลุงที่จะไม่รู้ว่าลุงหลอกด่าฉันน่ะ ก็ปากแบบนี้ไงถึงได้ตาบอดอ่ะ
ยายสวย ขอโทษด้วยนะคะคุณลุง เข้าบ้านได้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแม่หนู คนแบบเนี้ยนะลุงชินแล้ว งั้นลุงไปแล้วนะเออ
ยายสวยพอได้แล้ว
พี่ก็ดูมันทำดิ
แกจะไปมีเรื่องกับคนตาบอดทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มาขอทานอยู่หน้าบ้านแล้วนะ
นี่ ยายสวย แกคิดดีแล้วเหรอ
พี่อะ อะไรของพี่อีกเนี่ย ก็ฉันคิดดีแล้วไงฉันถึงได้มาวันนี้
แต่ฉันว่าฉันอะคุ้นๆหน้าหมอมากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าไปเห็นที่ไหน คิดยังไงก็คิดไม่ออก
โอ้โห ก็นึกว่าเรื่องอะไร หมอเขาก็คงดังมากมั้ง พี่คงเคยเห็นในโซเชียลแหละ
แต่พี่ว่าไม่น่าจะใช่มั้ง
พี่ก็เลิกคิดมากได้แล้วนะ
ยังไงครับกรอกเอกสารเสร็จหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค งั้นเราไปผ่าตัดกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะหมอ ไปห้องผ่าตัดเลยเหรอคะ ไม่ตรวจสุขภาพก่อนเหรอคะหมอ
เออ ไม่ต้องเลยครับ ก็คนไข้ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่า ก็ทำได้ครับ รีบทำรีบเสร็จ ตอนบ่ายหมอมีเคสหนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะหมอ
อะไร อะไรครับ
เออหมอเคยไปออกข่าวที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
เออ ทำไมล่ะครับ
คือคือว่าดิฉันน่ะคุ้นหน้าหมอมากเลยค่ะหมอได้เคยไปออกข่าวหรือออกทีวีอะไรหรือเปล่าคะ รู้สึกคุ้นคุ้นหน้ามากเลยอะ
ผมว่าคุณคงจำคนผิดแล้วครับ ผมว่าเราเราไปผ่าตัดกันดีกว่าครับ ไปไปเลยครับไป
ค่ะ นี่พี่ เป็นไง นมใหม่ของฉันน่ะ บึ้มไหม
ฉันว่าแบบเดิมมันก็ดีอยู่แล้วไม่รู้จะไปเสริมมาทำไม
โอ้ยอะไรอะพี่ ทำไมชอบพูดขัดอยู่เรื่อยเลยอะ นี่ พี่อิจฉาฉันใช่ไหมที่ฉันทั้งสวย แล้วก็ทั้งอึ๋ม
ต่อให้แกไปโมมาทั้งตัวเนี่ยฉันก็ไม่อิจฉาหรอกอยาก
นี่พี่ พี่ว่า ตาฉันเนี่ยมันดูเล็กๆไปปะ หางตาก็ดูตกๆด้วยอะ ถ้าทำให้มันโตขึ้นกว่านี้ ฉันว่ามันสวยนะ อืม
เนี่ย แกหยุดความคิดของแกเลยนะ แกอย่าบอกนะว่าแกได้นมมาแล้วเนี่ยแกจะไปทำตาต่ออะ
อ้าวก็ต้องทำให้มันคุ้มสิพี่
แต่ตาแกอะมันก็สวยอยู่แล้วนะแกจะไปเปลี่ยนมันทำไม ฉันขอพูดตรงๆเลยนะว่าคลินิกนั่นน่ะดูท่าไม่น่าไว้วางใจเลย แกอย่าไปทำเลยมันเสี่ยง
เสียงเสริงอะไรกันล่ะ โอ้ยพี่นี่ก็คิดมากเนาะ ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็จะทำ
ยายสวย ทำไมแกไม่ฟังฉันบ้างเลยเนี่ย
ไม่ฟัง ไม่อยากฟังด้วย ฉันออกไปเดินอวดเต้าใหม่ดีกว่า
โอ้ยทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยนะครับ อ๋อทำบุญทำทานคนตาบอดด้วยเถอะครับ เกิดไปชาติหน้ามีกินมีใช้นะครับ
สวยจังเลยอ่ะ อุ้ยมุมนี้สวย ไอ้ ลุง เดินภาษาอะไรเนี่ยมองไม่เห็นคนหรือไง
เออลุงขอโทษนะลุงลุงขอโทษจริงๆลุงไม่เห็นนะ
อ๋อ ฉันลืมไปว่าลุงอะตาบอด นี่ รู้ว่าตัวเองตาบอดอะก็เดินให้มันระวังระวังหน่อยได้ไหม ฉันเพิ่งไปทำนมมาราคาตั้งแพง
อืม
ถ้าแผลฉีกขึ้นมาลุงมีปัญญารับผิดชอบปะ
เออน้ำเสียงแบบนี้ จำได้แล้ว แม่หนูปากเสียคนนั้นนี่เอง
นี่ลุง มาว่าฉันปากเสียได้ไงก่อนจะว่าคนอื่นเนี่ยมองให้มันเห็นก่อนไหม ตาบอดแล้วยังไม่เจียมอีก
<laughs> แม่หนูเอ้ยถึงลุงจะตาบอดนะแต่ลุงก็ไม่เคยไปทำร้ายเบียดเบียนใครนะ และทำไมแม่หนูต้องมาว่าลุงขนาดนี้ด้วยอะฮะ
ลุงไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีสอนคนอื่นเลยนะ ก่อนจะสอนคนอื่นเนี่ย เลิกเป็นขอทานให้ได้ก่อนเถอะ
ถึงแม่ลุงจะเป็นขอทานนะแต่ลุงก็รู้ดีว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่เหมือนแม่หนูเนี่ยชีวิตดีกว่าคนอื่นเข้าตั้งหลายคนนะ แล้วก็ร่างกายก็ไม่ได้พิการอะไรแทนที่จะเอาเวลาไปหมั่นทำความดีสร้างกุศลเข้าตัว กลับมาพูดจาดูถูกคนอื่นเขาแบบเนี้ยระวังไว้นะเวรกรรมเนี่ยมันมีจริง
หืม ตาบอดแล้วยังจะปากเก่งอีกนะ สาธุ ขอให้ตาบอดทั้งปีทั้งชาติ
แช่งคนอื่นเขาไว้เนี่ยระวังมันจะเข้าตัว
คนอย่างฉันนะนะ ไม่มีทางโชคร้ายแบบลุงหรอก นู่น ไปขอทานตรงนู้น ไป เกือบชนไปแล้วไหมล่ะ แผลฉีกขึ้นมานะเรื่องใหญ่เลย
เอ่อ อะไรนะครับ คุณสวยจะทำตาอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ <laughs> อย่าบอกนะคะว่าคุณหมอทำไม่ได้อ่ะ
ได้ครับ ได้หมอทำได้
นี่ ยายสวย พี่ว่าแกอย่าทำเลยดีกว่า ดูท่าทางหมออะแปลกๆ เชื่อมือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้โห พี่ พี่ยังไม่เลิกคิดแบบนี้อีกเหรอ
ก็มันอดคิดไม่ได้นี่นา พี่ว่าแกอย่าทำเลย ล้มเลิกตอนนี้ยังทันนะ
พอเลย พี่อย่าเลิกพูดได้แล้ว สรุปว่าทำนะคะหมอ
ครับ ทำครับ งั้นเราไปห้องผ่าตัดกันเลย
ค่ะ
ไป
อะไรของพี่อีกเนี่ย
ไปเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
ข่าวด่วนวันนี้ ตำรวจบุกจับหมอเถื่อน เปิดคลินิกทำศัลยกรรมโดยไม่มีใบอนุญาต เบื้องต้นพบว่าหมอรายนี้หาเหยื่อด้วยโปรโมชั่นศัลยกรรมเสริมความงามบุฟเฟ่ต์เหมาจ่าย สองแสน บาท
เฮ้ย สวย
อะไร อะไรพี่
ก็ก็หมอ หมอที่ทำตายแกอะ มันเป็นหมอเถื่อน
ฮะ อะไรนะ
นี่แกฟังข่าวสิ แกฟังข่าว
ซึ่งหมอเถื่อนรายนี้เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง และหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนมาพบว่าได้ลักลอบเปิดคลินิกเถื่อน จากคำให้การพบว่ามีผู้เสียหายหลายราย ที่หนักที่สุดมีผู้เสียหายที่ตาบอดมาร้องเรียนด้วย
โอ๊ย พี่ พี่เราเราเราตาฉันนะ ตาฉันจะบอดไหมอะ ฉันจะทำยังไงดีอะพี่ เฮ้ย ฉันไม่อยากตาบอดอะ พี่ พี่แกะผ้าให้ฉันเลยได้ไหม
มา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 
พี่แกะผ้าออกหมดยังอะ
แกะออกหมดแล้ว แกลืมตาสิ
ทำไมมันมองไม่เห็นน่ะ ทำไมมันมืดไปหมดเลยอะ <laughs> พี่ พี่พาช่วยฉันด้วย
สวยแกแกมองไม่เห็นจริงเหรอ
พี่พาฉันกลัวฉันไม่อยากตาบอดอะ
นี่แกนี่แกนี่แกมองไม่เห็นพี่จริงๆเหรอสวย
พี่พาพี่พาฉันจะทำยังไงดีอะ
ใจเย็นก่อนนะสวย
พี่แล้วแล้วฉันจะทำยังไงดีอะพี่พาพี่พาช่วยฉันด้วย
โอ๊ย แล้วฉันจะช่วยแกยังไงดีเนี่ยนะยี่สวย
ฉันกลัวพี่ฉันรับไม่ได้อะฉันไม่อยากตาบอดอะ
ใจเย็นๆก่อนนะแก นี่มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของแกเนี่ยยายสวยเอ้ย
หรือ หรือว่ามันจะเป็นเพราะที่ฉันแช่งลุงตาบอดเอาไว้อะพี่
ตาบอดแล้วยังจะปากเก่งอีกนะ สาธุ ขอให้ตาบอดทั้งปีทั้งชาติ
แช่งคนอื่นเขาไว้เนี่ยระวังมันจะเข้าตัว
ไม่น่าเลยอะพี่ ฉันน่าจะฟังพี่สักนิดนะ ที่ฉันต้องเสียเงินสองแสน แล้วก็เสียตาสองข้างไปอีกอะ ฉันไม่น่าเลยอะ
ใจเย็นๆนะสวยพี่ว่าตอนเนี้ยเราต้องรีบไปแจ้งความก่อนดีกว่า นะ